สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีป้าลุงแล้ว เอ้ย ลูกชายคนได้เรื่อง สบายดี นุกอย่างเดียว <laughs> สิมาแกะกล่องพี่น้องเอ้ย ของฝากน้องลุงจากผู้ใหญ่ใจดี ทางฝั่งไทยเนาะไทยก็
เบิ่งเอาโลดแล้วในกล่องนั่นน่ะ
อ่า มาเนี่ยเจ้าเนาะ
แม่สามก๊กสามกุก
<coughs> ซื้อได้ละวันอ่านดู
ไป
มันได้บักลูกมันจะแกะ <laughs> แกะดูลูกมันมียังไงอันนี้ แกะดูละวัน
ไป
เอิญอะไรก็คุณแม่บ่เลยเอิญป้า
แม่สามกุกป้าสามกุก
ป้าสามกุ๊กอ้าวกล่องก็คือแข็ง
ป้าป้าป้าสิเบิ่งให้ดอก มาเห็ดไก่แท้ภาพไก่แท้
สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีตลอดเลยอันนี้นะโอ้ยตื่นเต้นแห้งลูกชายข่อยเบ้อเบ้อ
อืม
ให้แกะให้ มีหยังว่าของขวัญของทำลุง น้องลุง เจ้านี่อันรุ่นยังเด้นี่ ยังเอ้
อันนี้ก็สิซ้ำนางร้อยอีกบ่จักแกะกล่องนี้ก็ดิ
ย อ๋อ นี่ก็ ไปแกะมาเลยฮะ
กล่องไปรษณีย์ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ
ส่งจากไปรษณีย์บ่
ไปรษณีย์ไทย Thailand Post ส่งพลัง
ส่งต่อ
สร้าง สัมพันธ์
ไข่ต้น ไข่ต้นได้ยินว่าเสียงต้นนะ
เสียงตดหรือเสียงกล่อง
อีหยังอันนี้ อีหยังอันนี้ อีหยังมึงทำลูกอยากกินหยัง เป็นหวัดเป็นไอสองเดือนแล้วยังหมดเศร้า
ช่องหาบัดนี้
เอาได้ไหม เวลาจะหมักได้ไหมแม่นบ่ ขนมมันอะไรดีที่ซื้อในห้างอันนี้ เขาเฮ็ดได้เอาเฮ็ดได้เอา ถูกเอา
ขอบใจ ขอบคุณขอบใจ
ปาโธ่ ถือใจไผวะ ถือใจเอื้อถือใจน้องเด้นี่ น้ำ อ่าน้ำหอมเหี่ยหมูเบิดเลย อ่า เสียดายดิ
คือเหี้ย
ขวดมันหมุนหนอเบิดเลย
อืม
ดูกล่องเปียก หอมหอม จะได้เด้
หอมแต่เหี่ยไปเลย
เบิดเลยเหลือหน่อยหนึ่ง
อืม น้ำหอมเหี่ยครับ <laughs> เป็นไปได้ยังไงวะ
วัน
เออ
โอ้โหเรื่องแบบไหนอ่ะ
เขาคือสิ อาดพอดีแท้
จะได้เลยตัวนั้นหอมหอม เอายานี่คือกันในนั้นแล้ว
ของเอื้อยหลัด กับน้องลุง
ไปเขียนมาบ่
เออแต่น้ำหอมนะของเอื้อยหลัด เออ โดยโดย โดยโดย
เช็ดเช็ดเช็ด
อ้าวอ้าวเช็ดให้เพิ่น แหงเล็กแหงไปดมน้ำหอมซับบักคำลุงเอ้ย
พามัน
อืมฟ้ามันคือออกวะ ไม่รู้ว่ามีคนเปิดบอก
ไปจิจักไปเปิดในใส่
เอายันแบบพวกไปรษณีย์นั่น ในจอนเลย อ่ะใช่ไหมสิเอาลูกลงกันนะฮะ
เจอแล้วกล่องยกไปยกมาอยู่พลิกไปพลิกมาอยู่ ก็จิความแล้ววะ
เหี่ยเบิดเลยเสียดาย หอมเลย
จะได้จริงๆ
เสียดายเสียดายของดี เบิ้งหาหอมบ่อยนะ อีกอย่างอันนี้นะ
น้ำหอม
อืม น้ำหอมผู้สาวพี่น้องเอ้ยโอ้
โอ้ไปแบบนั้นเลย
พี่มึงดูฮะหอมบ่ อืม เป็นไร
อืม
ตัวไหนเด้จักขวด ตัวไหนเด้ <laughs> เป็นวัดจักสิเห็ดในใด กุ้งแพะบ่รู้อีหยังสองเดือนเลยเนาะลูกชายเขานี่ น้องลูกนี่ ตั้งแต่เปิดโรงเรียน อันนี้เด้ ร้อนไหนไหน
ลิดเลย
เออของไผ่
เอาก็เอื้อยลาดมันพูดแล้ว
ตามดู
อืม เออ
อ่า ลองเบิ่ง
เพราะว่าสิว่าของแม่อีบ่
บ่ อย่าบอกตอนนั้น
หึ
คิดแต่ว่าฮึ ใช้อีกทีหนึ่งนะ
ลูกจับ
ใช้ลูกอันหนึ่งได้ลูก ไปใช้ เอามาเอาหนีไปทางไหนวะ มันมีสองอันไหน
นี่
เบิ่งหาสีเดียวกันบ่คนละสีเบิ่งดูตัวนั้นนะ
เบอร์ศูนย์สอง
สองอันซะบ่ ก็อันปันกันให้แม่กับลูก แม่ก็อยากใส่อยู่บ่
นี่ให้ใส่ น้ำหอมน้ำหอมนะสามขวด สติ๊กสอง
น้ำหอมสามขวดพู้
สามขวดแต่ว่าขวดที่สามน้ำเรือหน่อยหนึ่ง มันเหี่ย
จะมีขวดของผู้ชายนำมาจากกินผู้ชายนำมาจาก
แต่ผู้หญิง กินมันอ่อน
เห็นว่าเพิ่น เผื่อผู้ชายนำมาจาก
เผื่อเจ้าบ่
เออ นั่นว่าเผื่อข้อยนำ
มาดมมึง
เผื่อบ่าวลาวนำมาจาก
ของแพงได้แล้วเลย อะไรห้ามเจ้าหยิบมาเป็นยังห้าม กินได้ไหมนี่นะ
ขนม
แซ่บบ่
มีขายในเซเว่นไปซื้อ
อันนี้ก็ไปซื้ออันนี้ไปซื้อกินเซเว่นมาเลย
ใช่
ลูกสาวเจ้า อันแพงเท่าไหร่
เก้าพัน
แพงละเก้าพันแพงละเก้าพันกีบอยู่ละอยู่เซเว่นลาว
เซเว่นมีบ่
นี่เด้ได้ไปซื้อกินกันยังวะ
อยู่เซเว่นมีขายบ่นี่
เออลูกสาวจะไปซื้อกินมีแล้วของไทยเนาะ แต่ว่ามันสีแพงไง ช็อกโกแลตนั่นนี่ ลูกชายก็กินกินลายกับอะไรขนมเลยไอพี่น้องเลย ต้องเก็บไว้ไปเลยเสื่องไว้นะ ไม่น่าเล่นได้หรอก เบิ่งหาตัวนี้นะหอมบ่ หอม หอมหอม นี่นะกินในดมดู
ตัวนั้นก็หอมเหมือนกันบ่
อ่ะดมเบิ้งเลย ป้าจะว่าหมอคอยผูอันแหกนะบ่จักพี่พี่มาพี่
ใช่บ่ฮะ นี่ตัวนี้น่ะสิเป็นของผู้ชาย
คอยสิย่างไปเบิ่งหมอคอยก่อน
ตัวนี้นี่ เออสีนี้ต้องเป็นของผู้ชายแน่นอนเลย
เอาไปเบิ่งหมอก่อน พี่มานั่งพี่
โอ้
ลง
สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้บังคับลูกแห่งสิ หายใจบ่ออกระบาดนี้ ของผู้หญิงเนี่ยสีอ่อนละมุน ตัวนี้แห้งเกินไป สีแห้งตัวนี้ มาห้ามลุงอย่าดมเด้อเจ้าสีตันดังเด้อ โอ้ยกินยังไหนได้อันนี้ บ่ครับ สิกินบ่ช็อกโกแลตนี่ แค่ให้กินอันหนึ่งดูอ้ำ เออ ต้องหย่ำเลยติ <laughs> หย่ำเลยซะบ่อันนี้นะ หึ ตกกลางคืนมาเลยอยากไข่แล้วลูกชายจะเป็นหยัง ไอคิงฮ้อน ขนมก็ได้แบบเดียวกับน้องบุญเพ็งหั่นแหละอันนี้ อืม ขนมแบบเดียว อันนี้ขนมอีหยังอันนี้ เบิ่งก่อน
อะไร
เบิ่งชื่อเพิ่นนั่นแหละ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งแกงพี่น้องเอ้ย
แม่สามกรุ๊ป
เฮ็ดกินไว้อยู่ คุณแม่สามปุ๊ก
แม่น
ขอบคุณลูกขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณลูก ถูกลูกอันนี้แกะตัวตัวเก็บไว้นะ แกะตัวอันได้ป่ะ กินที่ร้านลูก
โตแก
ฮะ
แล้วมันแกแล้วจะมี
ใคร มึงลูกแกะกันใส่ปากแกะ แม่บอกของพี่ผู้ชายใส่ได้เบิด มันเป็นอะไรนี่
อันนี้ของผู้หญิงตัวนี้นะ
ซีเมอร์
ใส่บ่
โอ้ยใส่ถามนั่นน่ะ เออ เออ
ตัวนี้ก็เป็นน้ำเนาะ
เอาไหมไปสีดนี่ ร้อยมาบ่
อืม
ไปสีดเองตัวนี้
โอ้ยตัวนั้นมันกลิ่นแบบกลิ่นนุ่มๆตัวนี้
กินเล็กน้อย
กลิ่นเออกลิ่นหวานๆตัวนี้ อันนี้กลิ่นแห้ง
กินคุณหนูบ่
อืม
ในใจเบิ่งกินแห้ง
อันนี้ของผู้ชายกินอันนี้ จะซีดนะลูกแห้งเป็นหวัดนะ
หอมเด้
ห้อยสิกินอีบ่น่ะคือแกะเอาแกะเอาเถอะ
เจ้าก็เบิ่งได้หยัดเขาหยัดเขา
เอ อโธ
มัน่สิเบิดแพงหนึ่งเลย
มื้อแรงบ่สิบ่นอนกูกะกูกะอยู่บ่ มาลูก
อันนี้นะ ยานี่ก็ ได้คนละขวดกับอัน
โอ้เฟอโรคิส
เป็นถุง
<coughs> เฟอโรคิสนี่เป็นยา
มันเรื่องโลหิต
ยาเสริมธาตุเหล็ก เพื่อป้องกัน ภาวะโลหิตจาง การขาดธาตุเหล็ก บักคำลุงก็กินได้
กับมาทำลูกนี่ได้
<coughs>
ให้ให้ค่ะ
เด็กอายุหกเดือนถึงสองปี สองปีถึงห้าเดือนหมอนี่กินบวงหนึ่งโลดหมอนี่นะ กินหนึ่งช้อนชาเลย
ให้กินดินี่ให้กินลูกฮะกินเลย บวกหนึ่ง
เอาลูกกินขนมนี่ เอามันเป็นน้ำเชื่อมบ่
อ่ะกินบ่ได้
อืมหอมไม่ดีลูกเลย
ไปลงไปเอาน้ำก่อน
อ้ำลูกอ้ำ
ซื้อมาแล้วกินโลด
เออมันเป็น <laughs>
อาทิตย์ละครั้ง โอ้ย
อุ้ย เนาะพวกนี้นะลูกอ่ะนี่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 อ่ะลูก
เดี๋ยวนะ
ว้าย
อะไร
โตครับ
กระโดดแหง
อืมเอาถือยาอีกเลย
เอา โอ้ย เรียนนั่นกว่าเก่าใช่แล้ว เอา ใช่ป่ะ
พอพอกินน้ำผมป่ะเนี่ย
เอามานะน่ะ
อ่าล้างล้าง เอาผ้าเสร็จโลดเจ้าน้อยกับ
หมดจื้อ
พอจากนั้นก็ไปเปลี่ยน เพราะว่าตอนนี้ตัด
อืม อันนี้ไอ้นะ
มันได้เศร้าง่ายๆ
เอา จะฉีดอะไรดอก เมื่อยเลย ยาแก้ไอกับแก้หวัดนี่ที่มันจะขวดเลย ซื้อมาให้กินเลย บ่เศร้า ซื้อมาทำทำถูกบ่ไหมไปไหวอยู่แต่ว่า
เข้าตู้เย็นพู้นแล้ว
เอาไปเย็นเลยบ่
อืม
มาทำลงขอบคุณ
ขอบคุณคุณป้า
ไม่ใช่
จักเชิญป้าหรือเอิ้นแม่ใหญ่ดี เอิ้นป้าหรือเอิ้นยายเนาะว่าเลยว่าแม่ใหญ่ โอ้ยเอิ้นยายเพิ่นสิบ่ให้ซะบ่บัดเอ้ยแก่ไปได้บ่าวลาวปัจจุบัน
แม่แล้ว เปิดแม่
เอิ้นแม่สามกุ๊กนั่นแหละเออ
ขอบคุณละวัน คุณแม่สามกุ๊กฮะ เพราะอะไรมันเป็นอะไรก่อนมันหวานบ่
อืม ก็รสช็อกโกแลตเลยอ่านั่งลง
กินมันเบิดแล้วนะ นะกินมันอิ่มแล้ว
ขนมน่ะก็กินเบิดนั่นแหละทั้งเอื้อยทั้งน้อง
เอื้อยไม่ต้องบอกหรอกเอื้อยกินอยู่แล้ว
โล่ โล่รางวัลเกียรติยศบ่าวลาวพาเพลินเด้อนะพี่น้องเด้อ หนึ่งแสน Subscriber ขอบบุญขอบคุณ แม่สามก๊กเนาะหรือว่า ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยขึ้นกว่าเก่าให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งเนาะ อายุมั่นขวัญยืน <coughs> ที่ เอ็นดูเมตตาเนาะแบ่งปัน เพื่อนมนุษย์มานานำกันหั้นแหละ แต่ว่าถ้าอยู่ลาวก็แพงนะพี่น้องเอ้ยของทุกอย่าง สินค้าไทยนี่อยู่ลาวมันก็สิแพงแน่ พวกน้ำอบน้ำหอมพวก
ทุ
ขนมขนมนี่แหละ มันสิแพงเท่าตัวพุ่นแหละ ถ้าอยู่ไทยสิบบาทนี่มาฮอดลาวมันก็ยี่สิบบาทแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย
อันอันนี้อยู่อยู่ลาวมันถุงเท่าไหร่
จักบ่เคยซื้อกิน
บ่ฮู้มันมีอยู่
บ่มีดอก
บ่มีเนาะ
ก็บ่ขายดอกมันแพงคันสิขายถุงแยกก็บ่ขายก็ขายเขาก็ขายส่งเป็นศพแบบนี้เลย
มี เอ้ยเขาขายเป็นห่อเขาขายห่อละห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาท
อยู่ไทยผู้ห้าบาท
อยู่ไทยนะห้าบาทแต่อยู่ลาวน่ะบ่ฮู้
ลาวก็สิบบาทเฮ้
อ่ะขอบคุณแม่ใหญ่เด้อขอบคุณ คุณแม่สามกุ๊ก
ไม่ว่าอะไร
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากขนมมาให้กิน
เด้บางงามลุงขอบคุณเลยเด้ยกมือขึ้น
โล่งเลย
เอาขอบคุณแม่ เอาแต่ครูบัตร ลุง ไปเห็ด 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 มาทำลุงเห็ด แม่นบ่ เจ้าเห็ดบ่ เช็ดนะแม่ เช็ดแม่เช็ดแม่น้ำหลัง
เอาเอาเอา
ทุ
หำยกมือขึ้นทุทุ
หนูมือหนูมือหนูมือ หนูมือลูกจะเราไม่เช็ดจะเราไม่เก็บมันไม่เมียนพอพอพอ
ทุเร็วๆ ทุได้พอสิจบคลิปเลยนี่ เอาดูหานักเรียนนะ หานักเรียนว่าผมดูมสี่เนี่ยพอเป็นอยู่บ่
อันนั้นเฮียน ขอบคุณขอบคุณ
พูดมาได้เนาะ
คุณแม่สามกุ๊ก
ขอบุญขอบคุณคุณแม่สามกุ๊กที่ฝากของมาให้เนาะขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อจ้า
เอาละแม่จ้าที่ฝากสติ๊กงามๆน้ำหอมหอมให้ นี่เปียกเบิด เอาคำลูกดิ ทุ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่สามกุ๊กจ้ะบอกดู อย่าอยู่ดีมีแห้งฝากขนมมาให้น้องลูกกิน เอาดูลูก อะไรบางอย่างที่ซอยน้ำลังแม่อยู่
ว่าอะไรแม่เหรอ ขอบคุณคุณป้าสามกุ๊ก
คุณแม่คุณป้า ป้า สามกุ๊ก บางอย่างมันยังซอยน้ำลังเจ้าอยู่ พอแล้ว เปียกหมดเลย อันนี้เก็บ ของเจ้าบอลเนี่ย จะกินได้ลูกตัวนี้นะเอาไว้ก่อน
ก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้ ก่อนเราไปจุกนะ
ขอบคุณขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม เอฟ ซี ทั้งผู้เก่าและก็ผู้ใหม่ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ แม่น้องลุงหรือว่าสาวไลการเว้าการจาก็สิบ่เก่งบ่ เรียนบ่ไหลบ่คล่องบ่แคล่วหาใดดอก แม่นบ่สาวไล
ถูกต้อง
ยอมรับอยู่บ่
ยอมรับเพราะเป็นความจริงเอาก็บอกว่าเก่งดอก
อืม ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคอยฝึกฝนไปคอยเว้าคอยจา ต่อคอยแสดงออกต่อหน้ากล้อง ต่อหน้ากล้อง บ่แม่นสิกล้าเว้าแต่ทางหลังกล้องพอออกหน้ากล้องแล้วก็บ่จักลาย เว้าบ่เป็น
พอแล้วพอแล้วบ่แซ่บลูกบ่แซ่บ
เอาสบายดีสบายดี โดยสบายดี